สวัสดีครับชื่ออะไรครับสวัสดีครับ
ชื่อโค้กครับ
ชื่อโค้กชื่อ
ชื่อเบลค่ะ
เบลเบลเป็นเพื่อนกัน
เพื่อนกันครับ
วันนี้มาด้วยกัน มาด้วยกันชวนใครชวนใคร
ต่างคนต่างอยากมาแล้วแบบ ก็เลยแบบ
มาด้วยกัน
มาด้วยกัน
สู้ๆหวังไหมว่าจะได้ไปต่อทั้งคู่
มาเป็นแพ็กเกจก็ต้องไปเป็นแพ็กเกจค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อปนัสดาตาสูงเนินนะคะ ชื่อเล่นชื่อเบลค่ะ
เห็นมากับเพื่อนใช่ไหม
ค่ะ
เขาได้ไปต่อไหม
ได้ไปค่ะ
เหรอเป็นไง ดีใจกับเขาไหม
ดีใจค่ะ
ถ้าไม่ได้ไปทำไง
ก็ไม่เป็นไรค่ะ
อยากไปไหม
อยากไปอยู่แล้วค่ะ
อ่าไหนเบลลองสิครับ
รักเธอต้องทำอะไร ต้องเดินห้างกันกุ๊กกิ๊กซึ่งกันและกัน ไม่สนสายตาใคร ซึ่งฉันไม่เข้าใจ ไม่ขอรักใครละกัน
ตายแล้ว น่ารักเหมือนตุ๊กตาหมี
โอ้โหตายแล้ว
แต่เบลเขาเป็นคนร้องเพลงนี้ได้ไม่เพี้ยนเหมือนกันนะ ปกติคนร้องเพลงนี้เพี้ยนกระจาย เสียงก็ใสนะครับ เทคนิคการร้องก็ใช้ได้
ขอบคุณค่ะ
ครับก็เออเบลต้องเพิ่มพลังเสียงตัวเองนิดนึงนะครับ
ค่ะ
วันนี้ฟังแล้วมันแบบ หน่อมแนมไปนิดนึงแต่ว่าหมายหมายหมายถึงว่ามันมันเป็นสิ่งที่มีคุณภาพอยู่ เพิ่มพลังเสียงนะครับสำหรับเอ่อสำหรับวันพรุ่งนี้ นะครับยินดีด้วยคุณได้ไปต่อ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ดีครับ
นี่ค่ะ
ผลคือ
ผ่านค่ะ
ได้ไปต่อ
ค่ะ
ร้องไห้ทำไม
ดีใจมากค่ะ
ดีใจมากเลยอ่ายินดีด้วยยินดีด้วย เป็นไงครับแม่ครับ
ก็ดีใจค่ะ
ได้เห็นความตั้งใจของลูกไหมตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมา
เขาชอบค่ะ
วันพรุ่งนี้
ต้องดีกว่าวันนี้แน่นอนค่ะ
ต้องดีกว่านี้แน่นอนนี่คือคำสัญญาหรือเปล่า
ค่ะ จะทำให้ดีกว่าวันนี้ค่ะ
นี่คือสิ่งสำคัญที่เรายังอยู่ด้วยกัน สิ่งอื่นใดนั้นมันยังไม่มาถึง บอกได้แค่นี้ จะรักหมดทั้งใจที่มี ให้มันตราตรึง อยู่ในใจเพื่อไปถึงวันลาจาก
เค หนึ่งสองเจ็ดสาม คุณปนัสดาตาสูงเนิน แถวหน้าครับ ยินดีด้วยครับคุณได้ไปต่อแถวหลังเสียใจด้วยครับ
เฮ้ยน้องไม่ได้ไปอ่ะน้องไม่ได้ไปอ่ะ
ก็ทั้งดีใจแล้วก็เสียใจอะค่ะ
ดีใจเรื่อง
ดีใจที่ได้เข้าแต่ก็เสียใจที่เพื่อนไม่เข้า
ก็ดีใจฮะแบบอย่างนั้นเขาเข้าไป ก็แบบว่าเข้าไปมันต้องสู้ให้มากกว่านี้ฮะ อยากให้เขาสู้เยอะๆ
และนี่คือสี่ผู้เข้าแข่งขันตัวแทนภาคอีสานที่ได้ไปแข่งขันต่อที่กรุงเทพ
ฟ้าคงส่งให้ฉันมาเกิดให้พบเธอ ฟ้ากำหนดเส้นทางเส้นหนึ่งให้เราได้เจอ ให้เรารักกันขอบคุณฟ้า ให้พบเธอ และก็เป็นฟ้า ให้เราได้เจอ ให้เรารักกัน นะ
น่ารักค่ะ โอ้ยตายสมวัยคิคุอโนเนะไปหมดทุกสิ่งอย่างเลยนะแม้กระทั่งมือไม้ที่ทำมาต่างๆนานาจริงๆแล้วในลักษณะแบบนี้เนี่ยอันตรายพอสมควรเหมือนกันนะต้องขอบอกก่อนว่ามันเอาใจ ประชาชน ยากเหมือนกันนะ เพราะว่าเอ๊ะเขาจะนึกว่า จะชอบดีหรือจะไม่ชอบดีเอ๊ะมันโนะเนะโนะเนะมากไปไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นคือภาพมันไม่ชัดเจน
เอาสั้นๆเลยแล้วกันน่ารักสดใส แต่ไร้พลังนะครับ เชิญครับ
ขอบคุณค่ะ